กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมวัชรพล โตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนาในฐานะกรรมาธิการ ผมต้องขอขอบคุณท่านประธานวีรกรคำประกอบเป็นอย่างสูงนะครับ และก็ขออนุญาตได้กราบเรียนชี้แจง ในส่วนของคณะกรรมาธิการ ที่ได้ดำเนินการในเรื่องของโครงปัญหาการถ่ายโอน ทางหลวงชนบทให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบกันดีอยู่ขนาดนี้ว่า ปัญหาจากพรบแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ 2542 กำหนดให้มีการถ่ายโอนภารกิจ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่จะให้คนในท้องถิ่นที่มีตัวแทน ได้ดำเนินการในการที่จะดูแลในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้วยตัวเอง หลักการใช่แต่วิธีปฏิบัติที่ผ่านมามันไม่ใช่ เพราะเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการให้แต่ งานแต่ไม่ให้เงิน ไม่ได้ให้ทั้งเงินและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบุคลากร จึงทำให้เกิดปัญหาที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านทั้งหลายได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ปัญหาตามมาก็คือในเรื่องของการกระจุกตัวของงบประมาณและความไม่ถูกต้อง บางท้องถิ่นที่ไม่เคยได้รับงบประมาณเลยมีงบประมาณอยู่น้อยแต่ก็ไม่เคยได้รับ และหลักการคิดตรงนี้ครับที่กรรมาธิการทุกคน ที่เราพยายามที่จะหาทางออกว่าทำอย่างไร ที่จะให้การแก้ไขปัญหาในเรื่องการถ่ายโอนไม่ใช่เฉพาะทางหลวงชนบทนั้นได้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อท้องถิ่นเป็นการพัฒนาอย่างถูกต้อง จึงได้มีแนวทางในความคิดอยู่2แนวทาง ผมขออนุญาตไปที่แนวทางที่1ครับ อย่างที่ท่านประธานได้เรียนต่อที่ประชุม ว่าเงินจำนวน 80,000 ล้านบาทนั้นมาจากไหน วิธีง่ายๆครับ รายได้สุทธิของรัฐบาล ที่ได้นะครับ โดยเราคิดจากปี 64 ก็คือ 2.677 ล้านล้านบาท เมื่อได้รายได้สุทธิแล้วรัฐบาลจัดสรรให้กับท้องถิ่นเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 29.72% เมื่อคำนวณออกมาก็จะได้ประมาณ 700,000 กว่าล้านบาทเราปัดเศษออก นั่นหมายความถึงว่าเงินที่จะจัดสรรให้กับท้องถิ่น 10% ก็คือ 80,000 ล้านบาทนั้น โดยนำมาคำนวณจากระยะเส้นทางทั้งหมดของท้องถิ่น ทั้งประเทศไทย ซึ่งมีทั้งสิ้น 597,667 กิโลเมตร เราก็จะได้ตัวเลขต่อกิโลเมตรก็คือ 133,000 กว่าบาทต่อ 1 กิโลเมตร นี่คือหลักคิดง่ายๆครับ ถ้าเราสามารถดำเนินการตรงนี้ได้นั่นหมายความว่าทุกท้องถิ่นเขาจะมีเงินในการที่จะดำเนินการในเรื่องของการถ่ายโอน เมื่อเราคิดเช่นนี้แล้วเนี่ยผมอยากจะขอนำไปสู่ตารางเพื่อจะเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้เห็นครับ ยกตัวอย่างเช่น ในจังหวัดแรกที่ผมจะกราบเรียนก็คือจังหวัดกระบี่ วันนี้เนี่ยเราได้ตัวเลขข้อมูลมาจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และส่วนหนึ่งครับที่ท่านประธานกรรมาธิการคือท่านวีรกรเนี่ย ได้ส่งเอกสารให้กับท่านสมาชิกทุกท่านได้มีการตรวจสอบไปยังท้องถิ่นต่างๆ เพื่อจะเอาตัวเลขที่แท้จริงว่าถนนในท้องถิ่นต่างๆนั้น มีจำนวนเท่าไหร่ ผมขอยกตัวอย่าง ในจังหวัดแรกนะครับจังหวัดกระบี่ มีความยาวถนนรวมทั้งสิ้น 5,218.21 กิโลเมตร แบ่งเป็นถนนคอนกรีตจำนวน 975.84 กิโลเมตร เป็นถนนลาดยาง 1,553.03 กิโลเมตร และเป็นถนนลูกรัง 2,689.20 เป็นถนนที่อปท.รับผิดชอบทั้งสิ้น 4,666 รวมความยาวถนนทั้งสิ้น 5,218 กิโลเมตร เอกสารต่างๆอยู่ในเล่มสรุปรายงานทั้งหมดที่ท่านได้เห็นนั่นคือตัวเลขที่แท้จริงครับ เมื่อเราได้ตัวเลขเช่นนี้เนี่ยผมขออนุญาตที่จะยกตัวอย่างง่ายๆ บางจังหวัดให้ท่านเห็นครับว่า ถ้ารัฐบาลได้ดำเนินการตามนี้แล้ว สิ่งที่จะตามมาในรายได้ของแต่ละท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่น ในจังหวัดเชียงราย มีถนนที่อปท.รับผิดชอบจำนวนสายทางถึง 22,802 สายทาง มีความยาวถนนรวม 1760.81 กิโลเมตร นั่นหมายความถึงจังหวัดเชียงรายจะได้เงินต่อปีถึง 1,440 ล้านบาท ที่ท้องถิ่นนั้นจะไปดำเนินการในเรื่องของงานถ่ายโอนเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของถนน ผมขอยกตัวอย่างอีก3จังหวัดครับ จังหวัดน่าน มีความยาวถนนที่อปท.รับผิดชอบจำนวน 8,120 สายทาง มีความยาวถนนรวม 5,380.06 กิโลเมตร จังหวัดน่านจะได้รับเงิน 720 ล้านบาท ในส่วนจังหวัดอุดรธานีครับ มีถนนที่อปท.รับผิดชอบจำนวนสายทาง 24,286 สายทาง มีความยาวของถนน 17,824.82 กิโลเมตร จะได้รับงบประมาณเมื่อคูณจำนวนต่อกิโลคือ 2,385 ล้านบาท และสุดท้ายที่ผมขอยกตัวอย่างก็คือจังหวัดตรังครับ มีจำนวนสายทาง 6,443 มีความยาวถนนรวม 6,148.82 จะได้รับงบประมาณในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องงบถ่ายโอนก็คือ 823 ล้านบาท นี่คือแนวทางที่ทางกรรมาธิการได้มีมติร่วมกันและเห็นชอบ จะเป็นการดำเนินการในการแก้ไขภารกิจในการถ่ายโอน ซึ่งไม่ได้กระทบต่องบประมาณของแผ่นดินเลย ในรายละเอียดนั้นท่านประธานก็คงจะได้มีโอกาสได้ชี้แจงต่อท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับกราบขอบคุณครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับอีก